สวัสดีครับเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกคนชาว iT วันนี้ผม Tarn iT ครับ วันนี้จะมา Review เจ้านี่เลยครับ iPhone 5s ครับผม อ่า เดี๋ยวมาดูหน้าตากล่องมันเลยนะครับ อันนี้คือด้านหน้ามันนะครับ มาข้างซ้าย อ่า iPhone 5s โอเค อันนี้ส่วนด้านหลังนะครับ มันก็จะบอกรายละเอียดว่าขนาด สิบหก กิก แล้วก็มันรองรับอะไรบ้างนะครับ เรามาดูข้างในกล่องกันเลยนะครับ เราจะทำการแกะกล่อง อืม มาถึงก็เห็นตัวเครื่องเลยครับผม ครับ ตัวเครื่องเราเก็บไว้ก่อนเนาะ มาดูข้างในกันก่อนดีกว่า อันนี้นะครับ มันจะเป็น เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรดี คู่มือนะครับ แล้วว่าครับ iPhone ห้า นี่มันใช้งานยังไงอะไรยังไงนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นเข็มจิ้มซิมนะครับ ก็ตามรูปเลยเนาะ จิ้มปุ๊บแล้วซิมก็จะเด้งออกมา ถาดใส่ซิมนะครับ โอเค ต่อมาในกล่องนี่ก็คือ ตรงนี้คือ EarPod นะครับ แต่พอดีแกะใช้ไปแล้วก็เดี๋ยวดูรูปตรงนี้เลยนะครับ อ่า ต่อมาก็เป็นอะแดปเตอร์นะครับ ไอช่องนี้ก็จะเป็นช่อง ยู เอส บี นะครับ ก็เหมือนเดิมครับ Lightning Port นะครับ เสียบได้สองด้าน จะเสียบด้านนี้หรือด้านนี้ก็ได้ ก็ชาร์จได้หมดเหมือนกันครับ อ่ะ อุปกรณ์เรา Review หมดละ เก็บก่อน แทน เรามา Review iPhone 5s นะครับ อันนี้ที่ผมซื้อมา ระดับผมต้องไม่ธรรมดาครับ สีทองครับ หายากมากกว่าจะได้นะครับ อันนี้เป็น iPhone 5s สิบหก กิก สีทองนะครับ อ่ะ เรามาดูกันว่าหน้าตามันมีอะไรกันบ้าง หน้าจอครับมีความละเอียด เอช ดี นะครับ มีขนาดจอ สี่ นิ้วเท่า iPhone ห้า นะครับ ส่วนตรงนี้คือกล้องหน้านะครับ มีความละเอียด หนึ่งจุดสอง ล้าน ตรงนี้ก็คือลำโพงสนทนานะครับ ตรงนี้คือเซ็นเซอร์รับแสงปรับแสงแล้วก็พวกเอ่อเวลาคุยโทรศัพท์ครับ แนบใบหน้าจอดับอะไรอย่างนี้นะครับ ต่อมามาข้างล่างนี่พระเอกของเราเลย ก็คือตุ่มโฮม แล้วก็สแกนลายนิ้วมือนะครับ ไอ้ตรงนี้ที่เราเห็นอะมันไม่ใช่เป็นหลุมลึกเหมือนตอน iPhone ห้า นะครับ มันจะเป็นเหมือนตื้นๆนะครับ กดง่ายขึ้นนะครับ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นขอบจะเป็นสีทองนะครับ อ่า ต่อมาเรามาดูด้านข้างกันดีกว่า ด้านข้างนะครับ อันนี้ข้างซ้าย ซ้ายสุดก็คือตัวปรับสั่นนะครับ ดันลงปรับสั่น ดันขึ้นก็เปิดเสียง นี่ตุ่มวอลลุ่มนะครับ ปรับเพิ่มลดเสียงนะครับ ต่อไปเรามาดูทางขวา ทางขวาเราก็จะเห็นช่องใส่ซิมนะครับ ก็เอาเข็มจิ้มที่บอกเมื่อกี้ จิ้มปุ๊บซิมก็จะเด้งมาปึ๊กออกมาครับ ตัวนี้ใช้เป็นนาโนซิมนะครับ คนที่ยังใช้ไมโครซิมก็ซื้อ iPhone 5s แล้วก็อย่าลืมไปเปลี่ยนเป็นนาโนซิมกันด้วยนะครับ ต่อมาเรามาดูข้างหลังกันดีกว่า อันนี้คือด้านหลัง iPhone 5s นะครับ ตัวนี้คือกล้องความละเอียด แปดล้านพิกเซล เป็นเซ็นเซอร์ตัวใหม่ใหญ่กว่าเดิม รูรับแสงกว้างกว่าเดิมนะครับ เดี๋ยวสเปคก็จะขึ้นข้างล่างตรงนี้นะครับ อ่า อันนี้ก็จะเป็นไมโครโฟนครับสำหรับเอ่ออัดวิดีโอนะครับ แล้วก็ไมค์เป็นไมค์ตัดเสียงตัวที่สองนะครับ ไว้กันเสียงรบกวนอะไรอย่างนี้เวลาคุยโทรศัพท์นะครับ อันนี้จะเป็น Dual Flash แต่เวลาถ่ายจริงๆ มันไม่ได้ถ่ายสองแฟลชนะครับ คือภาพมันจะประมวลผลคือว่าภาพเนี่ยสมมติถ่ายหน้าเราเงี้ย แฟลชมันจะออกเป็นสีอะไร ข้างบนเนี่ยจะเป็นสีขาว ข้างล่างจะเป็นสีออกเหลืองๆนะครับ ก็คือจะทำให้ภาพนวลขึ้นอะไรอย่างนี้นะครับ ส่วนรองลงมาก็เป็นตาสัญลักษณ์ Apple นะครับ ส่วนอันนี้ก็จะเขียนว่า iPhone ครับ Designed by Apple in California ครับ ต่อมาเรามาดูข้างล่างกันต่อนะครับ ข้างล่างนี่ซ้ายสุดก็คือเป็นรูหูฟังนะครับ แจ็ค สามจุดห้า มิลนะครับ ตรงนี้เป็นไมโครโฟนครับ ตัวนี้เป็นน็อตสำหรับแกะ เขาเรียกว่าอะไร เอาเครื่องออกนะครับ แบบแกะซ่อมข้างในอะไรอย่างนี้ครับ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็น Lightning Port ก็คือรูชาร์จแบตนั่นเองนะครับ หรือว่าไว้สำหรับเสียบ docking พวกสำหรับมีลำโพงก็เสียบจับเสียบตั้งอะไรอย่างนี้ได้เลย ตัวนี้ก็จะเป็นลำโพงนะครับ มีตัวเดียวนะครับ ต่อมาเราจะทำการเปิดเครื่องกันเลยดีกว่าเนาะ วิธีเปิดเครื่อง อ่า อ้อ ลืมบอกข้างบนครับ ตรงนี้ตุ่ม power เปิดปิดจอ เปิดปิดเครื่องนะครับ อ่ะ เราทำการเปิดเครื่องกันเลยนะครับ รอสักครู่ อ่ะ เปิดเครื่องเรียบร้อยแล้ว วิธีใช้สแกนลายนิ้วมือครับ เอานิ้วที่เราสแกนเนี่ยแตะไปเบาๆ ปุ๊บ มันก็จะเข้าเลยนะครับ ก็เมื่อกี้ที่ผมเอาเครื่องมาเก็บก็คือ เวลาล็อกอินครั้งแรกอ่ะ มันจะบังคับให้ใส่รหัสก่อน ครั้งแรกนะครับ มันยังไม่สแกนลายนิ้วมือนะครับ เราก็ต้องใส่รหัสจิ้มให้ถูกนะครับ ว่ารหัสอะไรที่เราบันทึกไว้ครับ แต่พอเราปิดปิดหน้าจอปุ๊บ สมมติเราเข้ารหัสเรียบร้อย เราก็เปิดเครื่องใหม่เงี้ย วิธีผมใช้สแกนลายนิ้วมือก็คือ เอามือแตะตุ่มโฮมนะครับ ก็คือกดไปแล้วก็ไม่ต้องเอามือปล่อยออกแล้วกดอีกทีนะครับ ก็คือกดไปแล้วก็ปล่อยแล้วก็เอามือแช่ไว้ คือแบบว่าวางไว้ที่เดิมนะครับ มันก็จะสแกนลายนิ้วมืออ่ะฮะ เพราะว่าผมลองดูแล้วว่าวิธีเนี้ยไวที่สุดละ บางคนก็จะใช้กดตุ่มโฮมปุ๊บทีนึงแล้วก็ปล่อยแล้วก็เอามาแตะอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ของผม กดแตะเลย มันก็ล็อกเลย ปลดล็อกเลยนะครับ ตัวนี้ผมได้อัปเกรดเป็น iOS เจ็ดจุดศูนย์จุดสาม ครับ ตอนแรกติดกับเครื่องมันจะเป็น เจ็ดจุดศูนย์จุดสอง นะครับ อ่า ภาพก็ลื่นไหลนะครับ อ่ะ ต่อมาเราก็มาดูตัว อันนี้เป็น iOS เจ็ด ก็ หน้าตาเปลี่ยนไปจาก iPhone ห้า ที่เป็น iOS หก นะครับ ไม่พูดถึงตัวที่อัปเกรดแล้วนะ เอาเป็นตัวที่มาจากโรงงานนะครับ ก็อันนี้ผมก็ได้ลงแอปมาเพิ่มแล้ว อันนี้ก็จะมาให้ดู อ่ะ ซูมหน่อยนะ นี่ฮะ จะมาให้ดูนะครับ ก็มันได้เปลี่ยนใหม่ก็คือปกติแอปของ Apple อ่ะ มันจะซ้อนในนี้ได้ประมาณ เก้า แอป ถ้าจำไม่ผิดนะ เออ อันเนี้ยมันก็จะซ้อนได้มากกว่าเดิมก็คือแตะเข้าไปเงี้ย ปุ๊บ มันก็เปลี่ยนหน้าเงี้ย มันก็จะมีหน้าไปเรื่อยๆนะครับ แต่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามีกี่หน้า แต่เอาเป็นว่ามันมากกว่าเดิมนะครับ ต่อมาก็ ตัวนี้ครับมีความจุนี่อย่างที่เห็น เห็นไหมครับ สิบหก กิกมันจะเหลือ สิบเก้าจุดสิบสองจุดเก้า กิกะไบต์นะครับ ก็คือ สิบสาม นั่นแหละ ตอนนี้ผมใช้ไปครึ่งนึงละ เหลืออยู่ หกจุดหนึ่ง กิกนะครับ เป็นเวอร์ชัน เจ็ดจุดศูนย์จุดสาม เนี่ยครับ ตามที่บอกนะครับ โอเค ต่อมาผมก็ จะบอกแล้วกันนะครับว่าสเปคตัวนี้มันเป็นอะไรนะครับ ตัวนี้ iPhone ตัวนี้ใช้ ซี พี ยู เอ เจ็ด นะครับ ก็ใช้หน่วยประมวลผล หกสิบสี่ บิต อ่า ถ้าคนที่เล่นคอมพิวเตอร์หรือเล่นพวกของ ไอ ที ก็จะรู้ว่า หกสิบสี่ บิตเนี่ยมันสำหรับคอมพิวเตอร์ แต่ตอนนี้มันได้มาลงในโทรศัพท์แล้วนะครับ ก็คือมาลงในตัวนี้ รู้สึกว่าผล test นี่จะขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งเลยในโทรศัพท์นะครับ ตัวนี้แรมเห็นเขาบอกกันว่ามีแค่กิกเดียวนะครับ ความลื่นไหลก็ผมว่าใช้ได้นะ ก็โอเค ก็ลื่นเหมือนเดิมนะครับ ไม่เปลี่ยนแปลงของ iPhone อ่ะ ต่อมาเราจะมาทดสอบอะไรดี ทดสอบกล้องดีกว่า กล้องตัวเนี้ย เดี๋ยวซูมมา กล้องตัวเนี้ยมัน iOS เจ็ด อ่ะ มันจะเปลี่ยนโหมดใหม่ก็คือ อันเนี้ยเป็นโหมดถ่ายภาพทั่วไปนะครับ ปัดไปทางซ้ายเป็นวิดีโอ นะครับ ถ่ายวิดีโอก็คือ Full เอช ดี นะครับ ต่อมาก็เลือกปัดไปทางซ้าย นี่พระเอกของเราของกล้องครับ เป็นกล้องถ่ายแบบ slow motion ดูดีๆนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรมต่อวิ slow จริงๆครับ ผมได้ลองถ่ายดูแล้ว เดี๋ยวก็เก็บไว้ก่อน เดี๋ยวเราค่อยมา Review ทีละอัน ถ้าปรับเมื่อกี้จะเข้ามาตรงรูปภาพใช่ไหม เราปรับมาทางขวาอีก จะเป็นจัตุรัสสำหรับพวก Instagram นะครับ ถ่ายปุ๊บไม่ต้องตัดเลย ก็คือเท่านี้แหละ เอาไปลง Instagram ได้เลยครับ ต่อมาก็เป็น พาโนรามา ถ่ายเงี้ย กวาดป๊าดไป อ่ะฮะ ก็จะได้เป็นภาพ เอ่อ หนึ่งร้อยแปดสิบ มั้ง ถ้าจะไม่ผิดองศานะครับ ต่อมาเรามาจะลองถ่ายรูปปกติดีกว่า อ๋อ เดี๋ยวอันนี้คือตุ่ม เปิดแฟลชปิดแฟลชนะครับ แล้วก็ อ่ะ อัตโนมัติ อันนี้เป็นปุ่มเปิด เอช ดี อาร์ เปิดปิดนะครับ อยู่ตรงนี้ ตัวนี้ก็เป็นตุ่มสลับกล้องครับ กล้องหน้า ไอ้ยอ เห็นกล้องที่เราใช้ Review กันไหมครับ นั่นแหละครับ ส่วนตุ่มนี้ โหมดปรับ โทนว่า เอ๊ะ จะเปลี่ยนเป็นโทนไหน ขาวดำ โทน ฟิล์มนัว วาว แล้วก็ปกติอะไรเงี้ย แต่เราใช้ปกตินี่แหละ อ่า เดี๋ยวเราจะทดลองถ่ายภาพกล้องหน้ากันนะว่ามันจะชัดแค่ไหน ถ่ายระยะใกล้ๆเลยแล้วกัน เขาเรียกว่าอะไรครับ ถ่ายมาโครนะครับ โอ๊ย มือสั่น ปั๊บ อ่ะ เรามาดูรูปกัน ครับ คมครับ สมมติถ้าถ่ายเป็นวิวข้างหลังล่ะ ครับ เป็นไงครับ ภาพสวยแจ่มแหลมเลย อันเนี้ยผมใช้ไฟช่วยนะครับ เห็นไหมครับ ดวงเบลเลอร์เลย มาสว่างขึ้น ถ้ามุดเราปิดอ่ะ ปาเข้าไป เอาให้มืดเลย อ่า ดูกล้องที่เห็นนะครับ โฟกัส ท้าย แชะเข้าไป เป็นไง ชัดแจ๋วครับ ต่อมาเราจะมาทดสอบที่บอกนะครับ เปิดแฟลช ภาพมันจะออกมาเป็นไง อ่ะ เดี๋ยวมาดูกันนะ อืม ภาพที่ออกมาครับ คมกริบ เห็นรอยขีดข่วนเลยครับ อันนี้เราจะมาทดสอบโหมด slow motion กันนะครับ เดี๋ยวผมจะใช้นี่ยาดมนะครับ โยนขึ้นไปแล้วผมก็จะถ่ายตามนะครับ อ่า เดี๋ยวเรามาชมกันเลยนะครับ อ่า เดี๋ยวผมก็ภาพก็จะขึ้นให้ดูนะครับ ว่ามัน slow ยังไง นะครับ ภาพก็ประมาณนี้นะครับ ครับ มีคน request มาว่าเวลาเข้าแอปสลับไปมาเนี่ย มันจะเร็วแรงสักแค่ไหนนะครับ สมมติผมเปิดมาหน้ารูปภาพ ปฏิทิน ข้อความสมมตินะ เออ แล้วก็วิธีสลับแอปแบบไวๆ กดตุ่มโฮมย้ำๆสองครั้งนะครับ ปุ๊บ มันจะเป็นแบบ multitask ก็คือเราจะเข้าแอปไหนก็ได้นะครับ สมมติเราเข้า Facebook กดแตะไปเลย พอดีผมยังไม่ได้เข้า Facebook แต่แรกนะครับ มันก็เลยโหลดนานนิดนึงตอนแรก อ่า ผมเข้ามาละ เลื่อนฟึด สมมติสลับมาข้อความก็สามารถดูได้เลยนะครับ มาสลับมารูปภาพ อย่างเงี้ย เราก็ดูได้เลยนะครับ อ่า เมื่อผมสลับมา Facebook อ่ะ เมื่อกี้มันช้าใช่ไหมอ่ะ อันนี้เร็วละ เห็นไหมนะครับ ก็รวดเร็วทันใจครับ ต่อมาเราทดสอบเครื่องมาพอสมควรละ <coughs> ต่อมาเราจะมาทดสอบเกม ซี พี ยู หกสิบสี่ บิต แรงเร็วแค่ไหน อ่ะ เรามาเข้านี่กันเลยครับ เกม Real Racing สาม นะครับ อ๋อ อ่า อย่าเพิ่งตกใจ ผมเล่นด้านนี้ อ่ะ เห็นไหม แอดกันมาได้นะครับ ถ้าใครอยากเล่นกับผม ลำโพงดังสุดเลย อ้าว ไม่ไป อ๋อ กดนี่ แหม่ โอ้ มาแหกโค้งในช่วงสุดท้าย เป็นไงครับ ภาพก็ลื่นไหลนะครับ ใช้ได้ โอเค เราลองเกมนี้ก็พอแล้วเนาะ อ่ะ เปลี่ยนเกม ต่อไปเรามาลองนี่ครับ Dead Taker สอง ครับ อันนี้ก็เพิ่งโหลดมาเลยครับ สดๆร้อนๆนะครับ เฮ้ยมีฉากน้ำด้วย อันนี้ที่เด้งมาข้างบนคือการแจ้งเตือนนะครับ ว่าเกมเมื่อกี้ว่าได้แต่งรถเสร็จแล้วนะครับ อันนี้มันยิง auto ให้นะครับ เราไม่ต้องกดนะครับภาคนี้ แต่ว่ามันเข้าไปเซตได้ว่าเราต้องการจะยิงเองหรือ auto นะครับ เอาเป็นว่าเราพอกันก่อนเนาะ ต่อมาผมจะมาสอนวิธีการเขาเรียกว่าอะไรดี เคลียร์แอป เคลียร์แอป แอปมันค้างหรือว่ามันอะไรอยู่อะไรเงี้ย วิธีใช้นะ วิธีทำนะครับ ก็คือตัวตุ่มโฮมย้ำๆสองครั้งเหมือนเดิม เนี่ย อย่างเงี้ย เกมอ่ะมันค้างอยู่ แล้วก็กดปัดขึ้น ปึ๊ด ทิ้งไป เงี้ย นะครับ ปัด สมมติเราปัดขึ้นปุ๊บ เอ้ย ยังเอาลงมาก่อน อ่ะ ก็ยังใช้ได้เหมือนเดิมนะครับ ต่อมาเรามาทดสอบฟังเพลงนะครับ อันนี้ก็ฟังผ่านแอปนี้แล้วกันครับ เป็นฟัง เขาเรียกว่าอะไรดี วิทยุนะครับ พอดีเครื่องนี้ยังไม่ได้ลงเพลงไว้นะครับ
เพลงเพราะต่อเนื่องมากที่สุด ห้าสิบ นาที ไม่มีโฆษณาคั่น fifty minutes music frees your mind on weekend ที่ Cool Fahrenheit เก้าสิบสาม โดย เจ็ด สุดยอดคุณประโยชน์จากข้าวกล้องพันธุ์ดี WeFit น้ำ
อ่ะพอแล้วกัน เดี๋ยวไปโฆษณาของเขานะครับ อ่ะเรามาลอง test speed Wi-Fi ขำๆเป็นไงครับ กองบัญชาการผมเน็ตแรงไหมครับนะครับ ก็ขึ้นมารู้สึก Wi-Fi ที่ผมเคย test อ่ะมันได้สูงสุด ยี่สิบ เมกหรือไงในเครื่องนี้นะครับ แต่ถ้าเป็น สามจี น่ะก็ขึ้นเยอะกว่านี้ครับ อ่ะเรามาลองดูตั้งค่านั้นกันดีกว่า เขาเรียกว่าอะไรดีอะ สแกนลายนิ้วมือนะครับ ว่ามันตั้งค่ายังไงใช้ยังไง อ่ะอันนี้ผมต้องกรอกรหัสผ่านก่อนนะครับ เอ่อ Touch ไอ ดี นะครับ เนี่ยสแกนลายนิ้วมือผมสแกนไว้ สอง นิ้วนะครับ อ่ะ เราจะเพิ่มอีกนิ้วเป็นอะไรไป วิธีสแกนก็วางตามปกตินะครับ กดไปเรื่อยๆ กดแตะย้ำๆไปเรื่อยๆนะครับ แตะค้างแล้วมันก็จะสั่นนั่นแหละครับ แล้วก็แตะไปเรื่อยๆ โอเค เสร็จละ แค่นี้ผมก็เพิ่มมาเป็น สาม นิ้วละ วิธีสแกนก็ เหมือนเดิมนะครับ กดตุ่มปุ๊บ ป้า อย่างเจ๋งนะครับ ต่อมาเราจะมาเทสการเข้าเว็บกันนะครับ อ่า การเข้าเว็บก็ลื่นไหลนะครับ ใช้ได้ครับ อุ๊ย สมมติเราเราเปลี่ยนเว็บดูเหรอ อ่า ตอนนี้ก็โหลดเสร็จแล้วนะครับ การซูมย่อขยายก็รวดเร็วทันใจนะครับ ซูมมาที่ iPhone อืม ก็รวดเร็วนะครับ อืม อ๋อ ก็โอเคครับ ตอนนี้ผมก็ไม่รู้จะพูดอะไรเนาะ นึกไม่ออกละ งั้นก็ผมขอจบ Review iPhone 5s เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ